ในช่วงประเด็นเป็นข่าวนะครับ มาดูเรื่องของการจัดการขยะมูลฝอยกันบ้างครับ ขยะเป็นศูนย์ ใครๆก็ทำได้นะครับ ซึ่งจังหวัดพิจิตรเองมีการระดมความร่วมมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะมูลฝอยครับ ที่ห้องประชุมหลวงพ่อเงินศาลากลางจังหวัดพิจิตรนายบุญเหลือบารมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เป็นประธานในการประชุมของอปทในพื้นที่ในการจัดการจัดการขยะมูลฝอยแบบคลัสเตอร์ ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อหารือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่าในการจัดการขยะมูลฝอยในพื้นที่นั้นจะจัดการอย่างไรให้เป็นรูปธรรม เกิดความคุ้มค่ามีประสิทธิภาพ รวมทั้งใช้วิธีการและพื้นที่ในการกำจัดขยะนะครับอย่างเหมาะสมด้วยครับ
ทั้งนี้นะครับกลุ่มพื้นที่ในการจัดการขยะมูลฝอยนะครับคลัสเตอร์ที่หนึ่งของจังหวัดพิจิตรเนี่ยก็มีทางด้านของเทศบาลเมืองพิจิตรเป็นเจ้าภาพหลักครับและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่อำเภอเมืองพิจิตรอำเภอสักเหล็กและอำเภอวังทรายพูนรวมสามสิบแห่งครับโดยที่ประชุมมีการหารือเกี่ยวกับสถานที่กำจัดขยะที่สามารถปรับปรุงและก็ยกระดับให้ถูกต้องตามหลักสุขลักษณะขณะที่เทศบาลเมืองพิจิตรครับปัจจุบันมีศักยภาพรองรับขยะได้ประมาณวันละสามสิบตันในพื้นที่บ่อขยะหนึ่งร้อยเจ็ดไร่นั่นเองครับ